นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตา ภาวิตาพหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโถ โมคคัลลานันจะกัสสปัง คิลาเนทุกขิเตทิสวา โพชฌังเคสัตตเทสยิ เตจตังอภินันทิตวา โรคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิ เคลันเยนาภิปีลิโต จุนทเถเรนะตันเยวะ พนาเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุธาสิฐานโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ปหีนาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา